โอ้โห มาตรฐาน หมาน นี่แหละครับผม ตอนนี้ผมกำลังสิใส่บ่วงหนูครับผม เหยื่อบักหอยครับ โอ้ บ่าวน้องมายามกลับครับผม เดือนพวมจะลง เดือนแจ้งครับ บักหอยลงข้างล่างครับ โกยหลุมหนึ่งหน่วย หน่วยหนึ่งอยู่ข้างนอกครับผม รอ เขาจะตื่นบ่เนาะ เอาเดี๋ยวครับผม เขาผสมรำห้อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง หลังแรก แหกหมาน ไปครับ นอนจะตื่นแล้วพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งครับผม เดือนพวมเต็ม มืดครับ ไป เอาละพี่น้อง โอ้โห มาตรฐานครับผม หนึ่งตัว กำลังถือครับ สายๆ มาเบิ่งกันครับผมพี่น้อง โอ้โห บ่ได้เอาขากล้องมา โคตรหมาน เสียงอิหยังล่ะทางพุ้นครับ โอ้ย ชิบหายแล้ว เสียงควาย ตั้งกล้องไว้นะครับ สี่หลังครับพี่น้อง สี่หลัง ไว้ดีแล้วครับผม ไม่รอด เดี๋ยวเก็บแต้มก่อน เก็บแต้มก่อน หนึ่งแต้ม ภาพนิ่งไว้ ปั๊บ ปั๊บ นี่ สวัสดียามเช้าครับผมพี่น้อง โอ้ บ่วงเด้งแต่บ่ถือครับผม กับนี้ โอ้โห เล่นเขามูนปุ้ย โอ้โห เบิ่งครับ มันดิ้นกองเขาจน ขี้มัน บ่น้องเอาบักหอยใส่ครับ นี่ นี่ครับผม สูตรเด็ด เด้งอยู่ครับผม หลังที่สอง หลังแรกกันถืกบ่ทันพยายามครับ มันไปกู้ เดี๋ยวว่าน้องใส่อีก ถิ่มไว้กันนะครับเด้อ โอเค เรียบร้อยครับผม หอยเสียบ ห้ำแกลบ ข้าวหอมมะลิเฮานี่แหละครับผมพี่น้อง เอาปิดไว้ โอ้ย ลั่นสองหลัง สองหลังอันบ่ลั่นครับ ห้อยโกยซื่อใส่พิสูจน์ครับผม แต่ว่าเฮาก็มารอลุ้นมื้ออื่นเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ย มันไหม จักติดเอาจังได งัวกับพ่องัว พี่น้องเอ๋ย ครับ สวัสดียามเช้าครับผม เดี๋ยวบ่าวน้อยพาย่างไปกู้ กับตัวที่มันติดนะครับเนาะ มันนั่งกินหอยกินข้าวติ <sighs> ดูอะพี่น้องดูอะ มันสำปะหลังกำลังงอกเงย โอเค ไปครับ ให้หว่านได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง <coughs> มาปลดออกไปก่อนครับผม ย่านมันผุ ถืกรดน้ำครับ คดบักใหญ่นี่ นี่ นี่ โอ้ ลื้ออย่างดี หว่านลงบนนี้แหละครับผม ถืกคดหนึ่งเลย ว่าหาหมดเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย ตาย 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 เดี๋ยวปลดตัวนี้แล้วก็สิไปกู้เอาหนูตัวนั้นครับ โอ้ย เมื่อย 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 โอ้ย ตายเลย ชิบหายหมด เหยียบมันหมด ชิบหายมันเบิดเลยมึงนี่ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 อุ้ย มันสิมีหยังเหลือ โอ้ยเนาะ หักเมิดละมัน เนี่ยครับพี่น้อง ยังอยู่เหมือนเดิม วาสนาหนูตาเปียกครับ ถืกบ่ บ่าวน้องก็สิหยิบมาได้ครับ หมาน ได้แล้วครับผม หมกยางอ้วนๆ แล้วครับ โอ้โห สวยกัดกันบ่ เลือดแตกเลย แมวแท้เลยครับนี่ หมานๆ ครับผม ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วครับผม ใส่ไว้นี่ก่อน ค่อยมาใส่ครับ หาหอยมาใส่เพิ่มครับพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่าวน้องก็จะไปหาหว่านแหแล้วครับผม ดูมันดูหยังไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับผม พูดมัน เสร็จบัวคุ้ยแล้วมั้งนี่